ก็ดีค่ะวันนี้ดีเอ่อตีดีทั้งคู่วันเนี้ยแบบสองวันแรกอาจจะมีบางคนหลุดไปบ้างแต่วันนี้จินรู้สึกว่าทั้งคู่ค่อนข้าง solid แต่ว่าพี่เหมียววันเนี้ยพัตต์ดีมากพัตต์ดีกว่าสองวันที่ผ่านมาแต่จีนอาจจะไม่ลงบ้างแต่เขาเขาพัตต์ดีก็เลยทำแต้มได้เยอะ
ของคู่โมเมล่ะครับวันนี้เป็นไงบ้างภาพรวม
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เมย์ตีดีมากค่ะแล้วก็แล้วก็พัดลงเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆก็แบบเหมือนเมย์เขาก็ save โมไว้หลายหลายหลุมอะไรเงี้ยแต่ว่าโมก็คิดว่าโมโมก็ช่วยบ้างช่วยบ้างไหม
นิดหน่อย
โมก็แบบมีแบบสองหลุมสุดท้ายแบบช่วยช่วยเมย์บ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่า
เยอะเยอะ อ๋อใช่
น่าน่าจะเหมือนกับว่าเอ่อมาในในเวลาที่ที่ควรจะมาในเวลาที่ควรจะช่วยอะไรเงี้ยค่ะก็โอเค
พูดถึงภาพรวมตลอดทั้ง สาม วันที่ผ่านมาในการเล่น match play ว่าเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเหมือนทุกวัน feel แบบ comfortable มากขึ้นทุกๆวันค่ะวันแรกอาจจะมีแบบไม่กล้าตีบ้างงงๆว่าจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆวันเหมือนทุกมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเหมือน feel comfortable ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็รู้สึกแบบอุ่นใจที่แบบมี partner ตีตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้หนูกล้าตีมากขึ้น แล้วพอเริ่มกล้าตีก็เริ่มตีดี แล้วก็เริ่มตีออก แล้วก็เริ่มแบบสร้างความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้น ก็ตรงนี้ก็แบบบอกน้องไปแล้วตั้งแต่ในสนามว่าแบบเออแบบช่วยได้เยอะเลยอ่าส่วนเรื่อง putt เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าพอมันเริ่มตีได้แล้วเหมือนเราแบบเราเกมรับมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามีโอกาสได้ทำเบอร์ดี้เรามีโอกาสได้ต้องแบบต้อง putt ลงแล้วเราแบบเราทำได้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีค่ะสามวันที่ผ่านมา
ค่ะสำหรับจินก็ดีแหละพอรู้ว่าแบบได้แข่ง match play week เนี้ยจินว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีสำหรับเราอยู่แล้วเพราะว่าคือจริงๆทุกทีมเป็นอันดับโลกการที่จะชนะแต่ละทีมหรือแต่ละคู่ได้อะมันยากแล้วก็คือมันอุ่นใจตลอดที่แบบเอออย่างน้อยมี partner ถ้าเราหลุดคือเรามี partner ที่ที่แบบช่วยประคองเราไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วจินก็รู้สึกว่าดีที่ได้เล่นแบบ match play บ้างแบบผ่อนคลายบ้างเวลาเราเล่นแบบแมตช์ธรรมดาส่วนตัวมันอาจจะแบบตึงเครียดอะไรอย่างงี้ไปหน่อยอะไรเงี้ย